สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้น้องไอรินมารายงานตัวแล้วจ้า ว่าน้องไอริน บ่ได้เจอน้องไอรินตั้งสองมื้อเลย บ่ได้ลงคลิปตั้งสองมื้อเลยเนาะ มาแม่หวีผมให้ สระหัว อาบน้ำสระหัวมา
BAM.
มื้อนี้สิพามาเล่นนำน้องไอริน แล้วก็สิมาเว้าเรื่อง โอ้ย เมือลาวเนาะพี่น้อง <laughs> นั่งลงก่อนลูก แม่หวีผมให้ก่อนเด้อ เพราะว่ามีพี่น้องถามมาว่า น้องก้อยสิกลับบ้านมื้อใด ด่านเปิดแล้วเด้อ
ด่านเปิด
ด่านเปิด <laughs> ด่านเปิดแล้วเด้อ เพิ่นว่า แล้วกะมีบอกว่า ไปถ่ายวิวแถวบ้านมาสู่เบิ่งแหน่ พี่น้อง FC บอกแบบซี้เนาะ ว่าแต่ก่อนก็ว่าสิกลับสิ้นเดือนเนาะพี่น้อง เพราะว่าก็ได้เตรียมไปต่อพาสปอร์ต แล้วก็ต่อพาสปอร์ตรถเนาะ แล้วก็ไปเปลี่ยนยางรถแล้ว แล้วบัดทีนี้ก็ได้ไปถามรายละเอียดกับเจ้าอยู่ด่าน ตม. เนาะพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย อยู่ด่าน ตม. เนาะพี่น้อง ว่ารายละเอียดเป็นจั่งใดเนาะ กะ <laughs> มันกะมีค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้อง อุ้ย ค่าใช้จ่ายเนาะ เพราะว่าเฮากะมีน้องไอรินนำ น้องไอรินก็ต้องไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิเฮ็ดผู้ติดตามกะบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันออกนอกพื้นที่เนาะพี่น้อง อุ้ย อุ๊ย เพราะว่ามันออกนอกพื้นที่ ก็เลยต้องได้เฮ็ดพาสปอร์ต ถ้าแบบว่าเฮาเฮ็ดผู้ติดตามก็สิไปได้แต่แบบใน สมมุติว่าเฮาข้ามสะหวันนะเขตก็สิอยู่ได้แต่ในสะหวันนะเขตนั่นเนาะพี่น้อง มาพี้นะลูก มา จับได้แล้ว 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 เอ้ย จับได้แล้ว นี่ นี่ นั่งนิ่งๆ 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 เดี๋ยวแม่หวีผมให้ อุ้ย นี่ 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 อุ้ย ไอรินหวีผมงามเด้อ อ่ะ ก็บอกว่าต้องได้ เพราะว่ามันเวลาเข้าไทยอะนะ มันก็ต้องได้ใช้ไทยแลนด์พาสอีหยังนั่นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าให้ลงเว็บไซต์เนาะ แล้วก็มีค่าประกันอีหยังพร้อมเนาะ ตอนที่ก้อยไปถาม ก้อยก็บ่ฮู้ว่ามันสิเปลี่ยนแปลงหรือบ่ ก็ยังบ่ฮู้เนาะ มันกะกลับยากเนาะพี่น้อง สำหรับคนที่แบบงบน้อยคือเฮาอะนะ แต่ว่าคนที่เขาเจ้าแบบงบหลายกะง่ายๆ เนาะพี่น้อง กลับง่ายๆ ไป อาจสิกลับง่ายๆ แหละ คนที่เขาเจ้าแบบมีงบหลายเนาะพี่น้อง แต่เฮากะเดี๋ยวค่อยๆ กลับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บเงินจักหน่อยก่อน แล้วกะบวกกับทางเข้าบ้านกะช่วงนี้ก็เป็น ช่วงนี้ก็เป็นยามฝนเนาะพี่น้อง กะเข้าทางบ้านก้อยนี่เข้ากะอาจสิเข้ายากเนาะ เพราะว่าทางมันสิเป็นขี้ตมยามนี้นะ
ขี้ตม
เพราะว่าเขาเจ้ากะเริ่มสิเฮ็ดนากันแล้ว ทางเข้าบ้านก้อยมันเป็นทางดินแดงเนาะพี่น้อง ยังบ่แม่นทางดำหั้นแหละ <laughs> เนาะ กะความจริงกะอยากเมือหั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเบิ่งอีกจักหน่อยก่อน โอ้ย แม่นบีบอีหยังอันนี้ เกิบ <laughs> เนาะ ปะ มื้อนี้กะฝนตกครึ้มๆ ความจริงหาตกคู่มื้อ ตกแบบยิบๆ ยับๆ แล้วก็เซา <laughs> น้องไอรินเนาะ บ่ได้ไปไสพี่น้อง ก็อยู่บ้าน พากันอยู่บ้านหลายมื้อแล้ว บ่ได้ออกไปไส ตั้งแต่มื้อพู้นน่ะ มื้อวันเท่าใด วันเสาร์เนาะ พาน้องไอรินไปเบิ่งม้า เพิ่นอยากเบิ่งม้ากับๆ เพิ่นว่าฮะ ม้าวิ่งกับๆ เพิ่นว่า โอ้ย <laughs> มัดผมให้น้องไอรินได้แล้ว นี่หลุดแล้วในผมสั้น ผมมันบ่เท่ากัน กว่าสิมัดผมได้ นี่ มีของกินมาล่อ อันนี้แม่นหยัง แม่นหยังไอรินฮู้จักบ่นี่
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง หมากเงาะอะ หมากเงาะ อันซื้อมาแล้วกะปอกเนาะพี่น้อง เอาในออก เอาเม็ดออก แล้วกะมาแช่น้ำ อันแช่ช่องแข็งอะนะ น้องไอรินมักขนาดเนาะลูกเนาะ แซ่บขนาดเพิ่นว่า เพิ่นมักกิน แซ่บขนาดแม่นบ่ เอ๊ะ กิ๊บไอรินไปไสแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิพาน้องไอรินออกไปย่างเล่นจักหน่อยนะลูกเนาะ นี่ ของเล่นแล้วกะเล่นแล้วกะบ่เก็บ แม่บอกให้เล่นแล้วกะเก็บ น่ะ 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 เล่นแล้วกะเก็บตั๊ว คนน้อยนี่ คนน้อยนี่ อันนี้วางคอเขา นี่ ตั้งได้ไหม นี่ นี่ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ เว้อ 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 อ่ะลูก อ่ะ อ่ะ ถือไว้ เอ้ย แซ่บ เย็นบ่ เย็น น้องไอรินมักกินหมากไม้เนาะพี่น้อง มักกินหมากไม้ มักขนาดเลยหมากไม้นี่ เห็น มื้อนั้นไปเห็น เห็นหยังก็ หมากองุ่น <laughs> องุ่น องุ่น เพิ่นว่า เพิ่นอยากกินองุ่น เพิ่นบอก แม่นบ่ เดี๋ยวจั่งไปซื้อใหม่เนาะ องุ่นเบิดละ เดี๋ยวให้พ่อมาก่อนแล้วจั่งไปตลาด
ชี้ ชี้
อ่ะ นี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยว
ชี้
อ่ะลูกอ่ะ เออ บ่เย็นเลยบ่นี่ โอ้ย <laughs> กินตุ้ยตุ้ยเลย แฮงตุ้ยอยู่ แม่ก็ได้ เอ๊ะ กิ๊บไอรินไปไสแล้วลูก ไอรินไปโยนแถวใดละ เดี๋ยวเก็บของลินแล้วออกไปขี่รถเล่นเนาะ เอารถนี้ไปขี่เล่นเนาะลูกเนาะ แม่อุ้ยกะบอกว่า อุ้ย อยากอุ้มหลานเด้ ปานใดสิพาไอรินมาเล่นนำแม่อุ้ย อยากพาเมือขนาดเลยพี่น้อง แต่ว่าขอเก็บเงินจักหน่อยก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าเมือล้าๆ กะบ่อยาก มันบ่คือเนาะ กะอยากซื้อหั้นซื้อนี่เมือฝากเขาเจ้านำหั้นนะ บ่ได้เมือດົນแล้ว โอ้ย
กิน
แม่เอาให้ กัดเด้อ อย่ากินเบิดเด้อ กัด <laughs> น้องไอรินทำอะไรคะ น้องไอรินเฮ็ดหยังน้อ อุ้ย ระบายสี งามแท้ <laughs> ระบายสีงามแท้ อะ ไอรินระบายสีงามแท้น้อ สีหยังอะ สีหยังลูก ไอรินระบายสีหยังน้อ โอ้ย ไอรินเฮ็ดวงกลม โอ้ เก่งแท้ อื้อหือ
เขียน
เขียน
ระบายสี
ระบายสี
เขียนด้วย
โอ้ เขียนหนังสือด้วย เก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะ เก่งหลายแท้ โอ้ เป็นนะ เอ้ วงกลมอีก โอ้ ตกแล้ว สรุปออกไปไม่ได้แล้ว ไอรินเดินออกไปเดินเล่นไม่ได้แล้ว อุ้ย พ่อมาแล้ว หัว
ว้าย ว้าย ฝนตกแล้ว
เอ้ย ฝนตก
ฝนตก
ฝนตกแล้ว
พอดีใส่หัวไอริน
เออ นี่ ฝนตก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าไอริน สวัสดีจ้าไอริน จะไปไหน
พี่น้องเอ๋ย ออกไปหม่องนั้นบ่ได้แล้ว หม่องจอดรถนะ ไอรินเอารถไปขี่ทางนอกบ่ได้แล้ว ฝนตกแฮงแล้ว ฝนเริ่มแรงแล้ว กระดึบ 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 <laughs> พู้นนะ พู้นนะ มืดฟ้ามืดฝนนะไอรินอะ นี่ บ่อนตัดหญ้ามื้อนั้น ยาวอีกแล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ใส่หัวแม่
ใส่หัวแม่ ใส่หัวแม่จั่งใด
ไม่ได้
โอ้ย ฝนตกแรงมากเลย โอ้โห โอ้ ฝนตกแรงมาก โอ้